ภาพดีไม่มีขา
ถ้าอยากได้
ก็ต้องมาวิ่งที่นี่
มาวิ่งที่นี่
มาวิ่งอ่าใช่ครับผมครับอ่า
โอเค พี่คนนี้ก็เดินแววมาเลยนะคะ
ครับ
ตรงนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
ยิ่งใหญ่นะคะ
ครับเราเป็นผลพวงครับเป็นผลพวง ก็พอสมควรอยู่ ครับ
ไปก่อนพลางๆได้เลยค่ะ
โอ้ครับนี่ฮะ
กับบ่อแสนรัน 2024 ค่ะ 6 กิโลเมตร เบา
เพื่อการกุศลส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้น
ๆ รุ่ยเลย
อ่าครับ
วิ่งมาจากมารุ่ยเลยดูใช่ไหมแกเริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้
ไม่แน่ไม่แน่ อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้ ครับ เป็นไปได้ อันนี้สีชมพูจากที่ไหนลูก
ภาพหลักท่านนายกสมพรตอนนี้ยิ้ม ใครที่มาถึงแล้วอยากจะ
เข้าสู่การเปิดงานขณะนี้
มาวิ่งงานนี้
มาวิ่งงานนี้
งานของเราใหญ่จริงๆ
ครับโอท่านมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ที่บ้านตามหาอยู่
ต่อสู้อยู่
ครับตอนนี้พอ
พี่อ้อม
ผมครับท่านนายอำเภอทับปุดนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะนายกโรจน์นายกตุ้มกาโฮดโฮกนะครับท่านปอวิจัยชีพจังหวัดพังงาท่านกำนันนะครับ น้องๆศิลปินเน็ตราชีน และก็วิวพงศกรนะครับ นักวิ่งผู้สื่อข่าว และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับ ท่านให้เป็นเป็น เป็นประธานในวันนี้นะครับนะครับ ผมเองก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
พร้อมไหมขอเสียงหน่อยไม่ดังเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พร้อมไหมอ่านะครับที่ผ่านมานะครับตอนนี้ครับคนไปเที่ยวประมาณ 3 4พันคนนะครับ อันที่สองนะครับตลาดต้นเหนาซึ่งเปิดทุกวันอาทิตย์ ก็มีคนไปเที่ยวเยอะมากนะครับ ตอนนี้เราจะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวไปที่ท่าไทรนะครับ จะไปดูว่าท่าไทรมีอะไรนะครับท่าไทรที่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 ท่าไทรนะครับ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะนะครับท่านดีเจทั้งสองคนแล้วก็พิธีกรรูปหล่อพิธีกรสาวสวยทั้งสองคนซึ่งไปงานไหนนะครับ ถ้ามี
สาม
สอง
หนึ่ง
ไป
นี
ออก่มาคนหนึ่งแล้ว ออกมาคนหนึ่งแล้ว
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงให้กับท่านอาโปหน่อย
อยากมีก็ต้องสร้าง ล่าสุดนี่ซิงเกิลใหม่ไอเด็กพาโล
ไอเด็กพาโล
ครับผม
เต็มที่เต็มที่นะครับ เราจะออกจุดอีกประมาณ 5 นาทีนะครับ
เอ่อเขาก็บอกว่าแต่ถ้าเป็นหนี้ World Bank กับ IMF นั่นเป็นหนี้ที่สร้างสรรค์แต่ก็คือนอกหนี้เออเป็นหนี้ปัจจัยปัจจัยเออหนี้หนี้เสีย
หนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวเอาผู้หญิงผู้หญิงอ่ามองยามองยาเอากดไลค์หน่อยกดไลค์น้องเขาหน่อย